เอาละครับ ก็ต้องกล่าวสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาในเกม Hide.io กันนะครับ ก็ไม่รู้จะตายติดใครบ้างนะครับ วันนี้ก็จะว่างๆนะ มาเล่นเกมกันดีกว่า ขอเล่นด้วยได้นะครับ ก็ผมได้เป็นคนหานะ คนหามี 3 คนนะครับ คนซ่อนเป็น 10 นะครับ ผมก็ไม่ได้จำอะไรเลยเนี่ย จำแต่ของที่อยู่ในห้องน้ำได้ เอ้า โดนอีกแล้ว หนึ่งที เครื่องเกมอยู่ที่เดิม แต่ว่าอันนี้คืออะไรอะ <laughs> ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วแหละ เพราะว่าเกมมันโดนอัปเดตไปไง มันเพิ่งอัปเดตไปเมื่อไม่กี่วันนี่เองมั้ง ผมก็เพิ่งกลับมาเล่น ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นหวัด คนซ่อนเป็น 10 หนังสือวางอยู่กลาง <laughs> เดี๋ยว มีอะไรแปลกๆไหม เป็นพิมพ์จริงๆด้วย ห้องนี้มันมีอะไรแปลกๆไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ แล้วก็ โอเค เกือบตาย ถ้ามือลั่นนี่หมดเลยนะเนี่ย เวลาต้นนาที ตอนนี้ก็เดินเช็คก่อนนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจอะไรก็อย่าเพิ่งไปทุบมันนะครับ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่โง่ที่สุด <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมเจอบ่อยนะ คนที่แบบว่าเข้ามาแอบในแบบข้างในเจอบ่อย ตัวคนซ่อนตั้ง 6 คนอะ โห อยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย ใบ หืม คืออะไรอะ รอ 45 วินาทีแล้ว น่าจะใช่นะ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนเดิม โอ๊ย สายสโมทอกหล่นอีกแล้ว ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอะไรมั่ง แป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์อีกแล้ว มันอยู่ประมาณในห้องนี้ตลอดเลย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ไล่ทุกส่วน เป็นไง ไล่ทุกเศษ ทำไมก็ยังไม่เจออยู่ดีอะ โอ้โห วางเนียนเกิน เครื่องเกม นานไง ว่าละ หนังสือ อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหปะโท เจ้าช่วยกล้วยสองหวี ออกมาเถอะครับ ยอมแล้ว โอ้ สายหน้าเลยไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอยอม ขอยอม อ่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในด่านแคมป์กันนะครับ หาอีกแล้ว รอบนี้จำแล้ว เป้าเหลือสอง เป้าเหลือสอง รถ ที่ เขาเรียกอะไร ที่กั้นรถอะ ขีปนาวุธ มีหนึ่งอันนะ ขีปนาวุธ มีหนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวจำอะไรอีก หอคอยไง หอคอยมีสอง แต่พวกเนี้ยผมจำไม่ค่อยได้นะ ว่ามันเป็นอะไรมั่ง ของบนรถกล่องมีสาม กล่องมีสาม สี่ ห้า หก หกอัน ปืนไม่มี กระสอบทรายไม่มี ก้อนหินอีกเหรอ โอ้โห เยอะแยะ ใครจะไปจำหมดวะเนี่ย เรามีสองอันเท่าเดิม หอคอย แต่ลำโพงอะ ผมขอก่อน เอ้า เสียฟรีหนึ่งที อ้าว โดนอีกแล้ว สองทีเลย เอ้า โดนไปละสองทีผม เสียฟรีไปละ ไม่ใช่ละ นี่ก็ไม่ใช่ด้วย ขอคืน ขอคืน ขอเลือดคืน <laughs> กล่องมีสามใบ โอเค ครบ โห ข้างบน ข้างบนก็ไม่มีอะไรละ กล่องเนี่ย เอาอีกแล้ว บนหลังรถจะชอบมีคนแอบนะครับ ก็ ทำเนียนเหมือนเซียนมา จึบ หิน คำใบ้คือหินนะครับ ก็แป๊บนึงเดี๋ยวผมเดินหาก่อน มีก้อนหินเหลือไหม ก้อนหินมีหนึ่ง มีสอง ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี ก็ผมจะไล่เป็นอย่างๆไปนะ ถังน้ำมันไม่น่าจะใช่ แต่ว่าเนี่ย ขอหมอบได้ไหม <laughs> ทำเนียน ทำเนียน โดนอีกแล้ว ทำเนียน ไม่เจอ ทำยังไงนะครับ ถึงว่าจะตีคนข้างล่างได้นะครับ แค่กดย่อนะครับ ไม่ยากนะครับ จึ๊บ คำใบ้คือ รถพยาบาล เฮ้ย เอาจริงเหรอ โอ้โห โหดเกิน โหดเกิน ของอย่างนี้โหดเกิน รถพยาบาลเหรอ โห ใครไปหาเจอแล้วครับท่าน ท่านรถพยาบาลอยู่ไหนนะท่าน อยู่นี่เหรอ <laughs> power ขั้วโลก power ขั้วโลกคืออะไรอะ ขอระเบิดได้ไหม power ขั้วโลก power ขั้วโลกคืออะไรอะ power ขั้วโลกเหรอ อ่ะ โยนมั่วๆไปก่อนเนาะ เย็ดเค เจอได้ไงวะ อ่ะ ต้องเหลืออีกเกมนึงนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มาอยู่ในด่าน ร้านค้านะครับ 3 2 1 จะเป็นคนหาหรือคนซ่อน จึ๊บ อ้าว รอบนี้ได้ซ่อนเฉยเลย แล้วก็ได้ของที่โหดมาก ทำไมต้องได้นี่ด้วยอะ คนก็จับง่าย โอ้โห พระเจ้า พระเจ้าไม่เห็นอะไรเลย พระเจ้า 10 กว่าวิ ผมไม่ทันแน่เลย น่าจะได้นะ น่าจะรอดนะ ค้นหาสามคน โอเค คนไทยมั่งไหม คนไทยเหมือนไม่มีเลยอะ ผมขอพิมพ์หาคนไทยก่อน คนไทยอยู่ไหม ทักทาย ทักทายนะครับ ก็ ถามไปก่อนนะครับ ก็ เผื่อเจอ เผื่อเจอ <laughs> โอ้ ถ้าผมมีคนไทยคนเดียวนี่ผมหงายเลยนะ เงือบเลยนะเนี่ย อ่ะ ตบกูเลย ตามสบาย สโลไลฟ์มาก เหมือนจะว่าไม่มีคนไทยเลยนะเนี่ย เงียบขนาดนี้ มีหรือเปล่า อัดคลิปอยู่นะเฮ้ย โอ้ ไม่เอ่ยปากเลย เงียบ อัดคลิปอยู่นะ เออ ไง ยังปากแข็งอยู่ <laughs> น่าจะยังปากแข็งอยู่ ยังไม่มีใครเอ่ยปากว่าเป็นคนไทยเลยใช่ไหมเนี่ย <coughs> จริงอะ ไม่มีคนไทยเหรอ ปะโถ ไต้หวัน เออ โอเค มาร์เก็ต น่าจะไม่มีคนไทยเลยนะเนี่ย เอาจริง ไม่มีคนไทยเลย โห เอาเรื่องว่ะ โอ้ พระเจ้าช่วย ไม่มีใครเป็นคนไทยเลย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ผมก็น่าจะรอดอยู่นะ 30 วินาที ครึ่งนาทีแล้วแหละ ผมก็ยืนดูเขาไปก่อนนะครับ ก็ โอ้ ไม่สงสัยเลยเหรอ เค้กบ้าอะไรไปอยู่ตรงนี้ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เดินผ่านยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ พระเจ้าช่วย เวล 12 ได้ยังไงเนี่ย 8 7 อ่ะ ผมขอเปิดตัวละ ไม่ไหวละ โดดหนึ่งที อ่ะ ก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะ ก็ใครอยากเล่นด้วยก็ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซไว้ให้นะครับ ก็แชทมาได้นะครับ ก็ไม่มีไลน์นะครับ ไลน์ผมลบออกไปแล้วแหละ ก็เหลือแต่เฟซนะครับ ก็แอดกันมาได้นะครับ อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ